สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็ทำงานอีกวัน ที่แบบโอ้โห อากาศวันนี้เนาะฝนตกฉ่ำเลยทุกคน แล้วเรานั่งอยู่ใน บริษัทดูขนม ตาก็จะลอยๆไปด้วย มันมีอีกอย่างหนึ่งทุกคน ที่ เริ่มจะ คำถามมันจะมาเยอะมากก็คือ เห็นเจ้าไปทำงานทุกวันทุกวันนี่ทำงานเพื่อผัวเหรอหรือว่าเพื่อตัวเอง ไหนบอกว่าใครได้ผัวทางยุโรปหรือว่าคนฝรั่งเนี่ย จะรวยกันไง เจ้าเป็นคนหนึ่งในนั่นอยู่บอกว่านะทุกคน ไอ้ค่อยนี่นะก็บ่อยากจะไอ้นั่นหรอกทุกคน พูดตรงๆนะว่า ถ้าเรามาทำงานน่ะ เราก็ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเหนือกว่าที่จะไปอาศัยเขาอยู่สม่ำเสมอใช่ไหม แต่ถ้า เราคิดว่า เราอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมนะก็ต้องหาเพิ่มไหม จริงไหม จะมาบอกว่าให้ผัวหาให้ไม่มีใครหาให้เราหรอกทุกคน นอกจากตัวเราเองที่จะ พยายามกระตือรือร้นหา เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ อยากได้ก็หาเอานี่คือเขาบอกแล้ว จะแต่งพี่ไทยหรือว่าพี่หลังเขาก็พูดเหมือนกันหมดเพราะอะไรชีวิตเขาหา ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เกิด อยากจะเก่งอยากจะเรียนสูงเขาก็ต้องตั้งใจเรียนพ่อแม่ support ให้ได้ถึง18ปีเขาก็ออกไปทำมาหากินเหมือนกัน นั่นแหละคือคำตอบบอกแล้วนะไปละ